เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา พนักงานสืบสวนกองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม ได้มีการเบิกตัวนายแมทธิวดูปรี ชาวแคนาดา ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงนายจิมมี่ซานดูชาวอินเดีย เสียชีวิตในโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อนำตัวไปฝากขังต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยมีการตรึงกำลังอย่างหนาแน่นจากกองกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปราม รวมด้วยเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบตำรวจกองปราบปราม พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ครบมือ เนื่องจากผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ และเป็นสมาชิกขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีการรับจ้างฆ่าทั่วโลก ระหว่างการควบคุมตัวขึ้นรถไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นายแมทธิวได้เผยให้เห็นแววตาของเจ้าตัวที่ดุดันและเยือกเย็น สมกับที่ถูกขนานนามว่าเป็นนักฆ่าระดับโลก